กราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องจะแบบ99 Channel X3 กันแล้วนะบอกมาวันนี้อยู่ผมแอลร้อนในเกม Lucky neko แล้วก็ทุน 259 บาทมาวันนี้ จัดกันเลยดีกว่ามา ชุ่มชื่นชุ่มคอ จากแม่มาเทอร์โบแล้วก็ปรับไปดีกว่า bet สี่โอเค bet สี่ของดีดีเด็ดนะครับตอนนี้เวลาเล่นอยู่ที่เวลา 3:04 นาทีมา เวลาดึกดึกเนี่ยเราไปมา ของจริงบอกเลยว่าของจริงนะช่วงนี้เวลาดีๆเด็ดแตกไปครับจังหวะนี้4 บาทเน้นเนื้อโอ้โหไม่เกลือไป นี่เกลือไม่ต้องมีไม่ต้องมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องมีอีกเดี๋ยวไม่ต้องมาด้วยไม่ได้ต้องการสวยอย่างนี้ เนื้อเน้นๆ21 บาทครับทุกคนมาขึ้นมา284 บาทไม่ธรรมดาเลยเดียวเชียว เน้นๆมาหนึ่งดีครับจังหวะนี้สวยงามว่า320โอเคมาเริ่มเดือดแล้วเว้ย ส่งดีส่งดี มามีต่อหรือเปล่า มีต่อหรือเปล่ามีเหลืองเดี๋ยวมีเหลือง <laughs> โอ้สวยอย่างนี้ ธรรมดาเจเลอร์อะไรเป็นนิ่มๆวายโผล่มาละ โอ้ไม่มีต่อทุกคนนะ เบสซี่แม่เดินกันเลยยาวๆกันเลยมา สวยจัดกันไปต่อ โอ้ยสวยๆก็จังวันนี้ เริ่มมาแล้วไหม คูณ2เน้นๆไหมเยี่ยม นี่มันต้องแบบนี้ก็ของดีทีเด็ด พอจะโหดมันก็โหดเลยอะ <laughs> แต่ยังไม่แตกโหดนะ คอมโบสวยๆยังไม่มาแต่รู้สึกว่ามันมีแตกแบบแทบทุกรอบมาเห็นแบบนี้ผมแนะนำว่าเฮ้ยแม่งทรงดีเว้ยบอกได้คำเดียวว่าน่าเล่น มา เดือดไปนะ เดือดไปนะโอ้โหจังนี้ scatter มาทุกคนมา <laughs> โอ้หวานเจี๊ยบเลยมาโอเค มาได้ไว เราจะไปเช็คดีไหม สวย คูณ4แล้วโอ้ยเอตัวเบอร์ แต่ไปแล้วก็เมาส์วายมาแทน สวย10ไปเอไปจังหวะนี้ 9.60 ครับโอ้โหแตกครับปั้นไปอีกหนึ่งที่4 บาท ได้น้อยแต่ก็มันเรื่อยๆอะ คอมโบดีแต่ว่าแตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยเต็มหน้ากระดานเท่าไหร่อะ เห็นแบบนี้นั่นละ ใจไม่ค่อยดีโอ้ยนี่มันนี่ของดีมันต้องแบบนี้เว้ย นี่ทีเด็ดโอ้ย103 บาทมีหนึ่งทีคิวแล้วครับพัดไปครับ16 บาทแบบนี้สุดสวยงามครับโอ้โหแม่งจังกันเลยมาโอ้โหมาเดือดจังวะ <laughs> โอ้แล้วที3นี่มันเดือดจังวะ308 บาททุกคนมา ขึ้นมา584ตอนนี้เอ้า ลักอะไรกันไปต่อยาวๆเยี่ยมหวานเจี๊ยบไปดีครับยังวันนี้ มาท้าตรงมันมาครับ5 รอบยังเหลือ5 รอบนะครับเปิดสุดท้ายอ่ะ คูณ8นะครับตอนนี้ ไปให้สุดแล้วหยุดที่แตกดีครับจังหวะนี้ ให้มันดีแบบนี้อันนี้แหละเว้ย นี่แหละเว้ยนี่เนี่ยของดี สวย พอไปถึงที่ครับ3เอ้ยไม่ใช่300ใช่วะ38เมื่อกี้รวมกับดอกคอมโบก็57บาท มาเห็นเรื่องเปิดสุดท้ายแล้วก็คูณ14ครับตอนนี้ โอเคคูณ14ผมไม่รู้ คูณ18ละแตกไป นิ่มๆ25บาทมาดูยอดรางวัลรวมดีกว่ามาเงินรางวัลรวมมา โอ้โหเดือดไหม456บาทนะครับทุกคนทุกท่าน ท่านผู้เจริญเอ๋ยโอเคมา คงได้เวลาเดินเบ็ดละ10มาเลยมา ตอนนี้อยู่ที่600กว่าบาทนะโอ้โหขึ้นมาไวมาก scatter ไวก็ขึ้นไวเล่นได้นะทุกคนนะ ถ้ามันขึ้นไวขนาดนี้ก็โอ้ นิ่มๆอ่ะแมวทองเนี่ย <laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งโม้เยอะเดี๋ยวโดนซวบคืนนี้โอ้ น้ำตาไหลได้นะผมบอกเลย เคลียร์อะไรไปจังนี้ มีแต่ชื่นจิตชื่นใจ เรื่อยๆเลยเว้ย คอมโบมดีอยู่แล้วแหละ นะ โอ้โห12บาท นี่โอ้ วายมาดีเว้ย วายโผล่ดีอยู่ห่างอาจจะนี้วาย2ตัว สวยโอ้โห ซูชิ แล้วก็เอแล้วก็อะไรเมื่อกี้52บาทเมื่อกี้มาขึ้นมา739แล้ว โอ้โหไหลขึ้นเอาขึ้นเอาอะ เบ็ด10แต่เนี่ยมันเหลือแค่คอมโบสวยๆอะ มาคอมโบดียังไม่เข้าอะทุกคนนะ เน้นๆไหมครับ ยังไงต่อ เยี่ยม มาหน่อยมาหน่อย มา ได้เวลาฮีโร่แล้วแหละ ไม่ไหวจะเคลียร์300จัดไป4ตัวก็ตัวครับ มันจะมีแถมสักตัว2ตัวนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไรขอให้มาช่วงแรกๆพอครับ เน้นเก็บตัวคูณในช่วงแรก ไม่ต้องเน้นอะไรทุกคนนะ โอเค 9.60 แล้วจังหวะนี้ ใครอยากเห็นผมเล่นไอ้สูตรไหนเกมไหนทุนเท่าไหร่นะลองคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวผมจัดให้ทุกคนนะ คอมเมนต์ไว้เลย สวยๆครับจังหวะนี้ ยังไง 1.20 นะเมื่อกี้ ไม่ได้มันน้อยมากแมวเริ่มมานะ เอาหน่อยหน่อย คูณ16โอ้โห2เปอร์สุดท้าย ไหวแตก เท่าไหร่108บาทโอเคคุ้มไหมเนี่ยโอ้ยจังหวะนี้จำนะครับ194บาทโอเคเริ่มมาโหดมาเดือดแล้วเว้ย คิวโอ้โหไม่เคยทำให้ผิดหวัง10กระไหลไปเดียวโอ้โหยาวๆครับจังหวะนี้1,555บาท155โอ้โหขำกิ๊กๆเลย <laughs> เป็น1,911บาทมา ขึ้นมาดีไป โอ้โห เบ็ดสีมันเดือดกว่าที่คิดนะทุกคนนะเงินรางวัลรวมได้มาตกที่ 1,974 ธรรมดาที่ไหนเหรอเว้ย เดิน bet โหดกันมาเลยมา bet จี้ เอาหน่อยเอาสักโบ๊ะเดียวขอโบ๊ะเดียวสวยๆอะ มา ก่อนที่จากกันไป เอาถึงยอดนี้ก็พอจิตพอใจอะต้องขออีกนิดเดียวแล้วกันนะ โอ้ยยังไง ยังไงล่ะ โอ้ยไม่แตกต่อ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้อยู่ที่ 1,338 บาท มาขอสักคอมโบสวยๆโอ้ยนี่จังไหมจังไหมเท่าไหร่120 บาทโอเคไหม แต่ซูชิอีกทีก็จังหวะนี้120 บาทอีกหนึ่งครั้งชอบเบิ้ลก็ไม่บอก <laughs> มันดีจัด กูสอบไปว่าสเต็ปนี่24 บาท เป็นธรรมดาไป 2,500 แล้วตอนนี้ไหม เอาถึง 3,000 แล้วไหมเฮ้ย scatter ยังไงจังหวะนี้มีลุ้นขอแค่ตัวเดียวพระเจ้าชายเอ๋ย ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับจัดไปย้ายเสียครับโอ้โหอย่างนี้ 2,504 บาทดูดิ ถึง 3,000 แล้วเปล่า ผมว่ายังไงมันก็ถึงนะ bet ยี่ก็ด้วย มาคูณ6แล้วครับตอนนี้มาที่คูณ6แล้ว อะไรกันหน่อยเอาหน่อยเว้ย นี่เว้ยมาคูณ10ที่ร้อยก็ดิบโอเคจ้วกไปยาวๆครับ หวานเจี๊ยบไปสิครับ <laughs> อ่ะ คูณ10แล้วยังเหลือ6เปิดสุดท้าย 3,000 ไม่เคยเกินเอื้อม ถึงแน่นอนถึง100% นี่เต็มคาราเบลเลยนะ ของดีทีเด็ดครับทุกคนนะครับ <laughs> เป็นไงผมบอกเลยนะช่วงที่มันโหดมันก็โหดเลยอ่ะเกมแมวทองเนี่ย ฮะ3 เปิดสุดท้ายทุกคนนะ เอาหน่อยเอาหน่อย มาเลย3,000แล้วก็ต้องแบบ ยอดพุ่งบ้างดีกว่าจะไม่เงียบแบบนี้ก็ มันไม่ใช่แนว มาเปิดสุดท้าย ของวันนี้โอเค ได้กันนี้เอาแค่นี้วะ <laughs> จะมีขึ้นในกันเลยวะ604 บาทครับเงินรางวัลรวมมาดูยอดรวมทั้งหมดของเราดีกว่านะสำหรับวันนี้ 3,108 บาททุกคนนะจวดกันแค่นี้มาหวานพอละ โอเคป้าหวานจะกินแล้วจ้ะวันนี้ <laughs> สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณที่กดติดตามหรือว่าอะไรด้วยกันนะไปเจอกัน